อ่ะเป็นไงคะสามคนซีรีส์เมียเดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับ
ค่ะ
เร็วมากเลยครับรู้สึกว่า
เร็ว
จริง
แป๊บเดียวแบบว่าจบ
เร็วจริง
ตั้งยี่สิบ
จริง
อี พี อะครับทุกคน
ใช
ๆ ยั่งยังยังนึกถึงแบบว่า
วันแรกๆ
เมียจะ on ตอนแรกวันไหนอยู่เลยอ่ะแบบ
อ่า
เอาวันนี้วันสุดท้ายซะแล้ว
ใช
เร็ว่มากครับก็ อยากดูตอนจบแล้วครับ
ตื่น ตื่นเต้นเนาะแบบว่าตอนจบมีทุกคนแน่นอนครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
อยากอยากอยากให้ดูมาก
เป็นยังไงคะกับ
ตื่นเต้นมาก
รับประกันความสนุก
ตอนของเราสามคนมัวอ่ะเขาเรียกอะไรนะ พัวพันกันอยู่
อ่า
ครับ
เออตอนจบมันจะเป็นยังไงไหน spoil นิดนึง
ๆก็
ตอน
เดี๋ยวจะได้รู้ว่าจะเคลียร์กันแบบไหนเออ
อ่าจะเลือกทางไหนอาชีจะเลือกทางไหนเนาะตอน
ใช่
ใช่ครับ
นี้อาชีก็แบบว่า ล่าสุดเพิ่งแบบว่าเลือกต่อไปว่าจะเลือกใครบอกว่าเลือก
เลือก
เลือก
งาน
งานเลือกงาน
งานว่ะ
ล่าสุดเลือกงานมาสั้น
อาชีเลือก
ใช่
เลือกงาน
งาน
เตรียมตัวสุด
เออ
อ๋อ
เออ
ๆครับผม
แล้วถ้าไม่ใช่อาชีแล้วในชีวิตจริงเลือกอะไรคะ
ในชีวิตจริงคงตกลงกันก่อนนะครับถ้าเราแบบว่ารักใครจริงๆก็ควรจะแบบว่าซื่อสัตย์กับหัวใจอะครับแบบว่าอ่าตกลงกันแล้วก็ไม่แบบว่าเจ้าชู้แบบว่าไม่ไปเล่นความรู้สึกกับคนอื่นนะครับ งานก็คืองานส่วนคนที่เรารักก็คือคนที่เรารัก
แยกกัน
อ่า
ใช่ครับ
ตัวเองสองคนล่ะถ้าเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเรา
ค่ะ ก็ตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นอยู่ก็คือแบบไม่ไม่เคยประสบพบเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ตื่นเต้นเลยเหรอ
ถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็คงจะ เสียใจในระดับหนึ่งแต่ว่าชีวิตก็ต้องก้าวเดินต่อไป
ใช่
<laughs> ค่ะ
สงสารเฟิร์นอย่างเลย
ชีวิตจริงโทโทเป็นคนเอาความรู้สึกนำอยู่แล้ว
ครับ
ก็ถ้ารู้สึกยังไงก็คงทำแบบนั้นไปแต่ว่าก็
เหมือนโมเลยป้าชอบก็รู้สึก
ก็คงหาช่องทางที่มัน protect ทุกๆอย่างให้อยู่ได้ประมาณเนี้ยครับ
คือไม่ไม่ปล่อยไปสักทาง
ก็ถ้าปล่อยได้ก็ปล่อย <laughs> เอาตาม feel ตาม feel
เป็นคน emotion
เป็นคนเป็นคน emotional เยอะ
อ๋อ อ่าแล้วเป็นไงกับกระแสตอบรับของเราสามคนเนาะกับเรื่องนี้
ครับ
ถือว่าตีแผ่ วงการไปวงการหนึ่ง
ผมอ่ะ ค่อนข้างตกใจที่มีคนมาอ่า inbox เข้ามาบอกว่าแบบเป็นแฟนคลับจากสวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยแบบเออแบบพอเรื่องเนี้ยมันหลากหลายประเทศมากขึ้นมันแบบว่าหูเราไปไกลขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยคนสวิตยังดูของเราอะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคครับ
อืมอืมอืม
ตอบเขาว่าไงคะ
ตอบเขาว่า yes
Yes ใช่
<laughs> yes
yes
อย่างนี้เลยเหรอ
yes
ซึ่งเขาแค่ถามมาว่ามาจากสวิตเซอร์แลนด์
เขาถามว่าอะไร
ใช่ yes yes ไว้ก่อน
yes no okay
โอเคไว้ก่อน
อ่าแล้วเฟิร์สกับเปเปอร์ล่ะคะมีแฟนคลับแบบทักทายมาแบบไหนบ้างไหม
ค่ะจริงๆของหนูก็ ต้องบอกว่า เออรู้สึก เอ่อตื่นเต้นกับผลลัพธ์เหมือนกันตื่นเต้นกับ
อืมครับ
feedback ไม่คิดว่ามันจะโอเคขนาดนี้แล้วก็หลายๆคนก็ทักมาบอกว่าเคยชอบตัวละครเฟิร์นมากวันนั้นไปไปคอนเสิร์ตงาน
ครับ
festival ก็
อืม
มีคนเดินมาทักว่าเอ้ยหนูดูซีรีส์อยู่นะชอบซีรีส์พี่มากสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นอะไรที่ทำให้เราหายเหนื่อยแล้ว
อืม
เออ
ก็ทำให้เราแบบ มันฟูอ่ะใจมันฟูใช่ใช่
มันฟูมันฟู fulfill fulfill
ก็มีคนพูดถึง
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ในทวิตหลายๆคนก็ชอบเฟิร์นมากๆก็ต้องขอบคุณมากเลยที่แบบตอนแรกคิดว่าโอ้ยเฟิร์นออกไปคือคนเกลียดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเออปรากฏว่า
อืม
เป็นอาชีพแทน
ปรากฏว่าเฟิร์นเฟิร์นคนแบบชอบเยอะมากแบบ
เป็นเฟิร์สเอง
อ่า
feedback เฟิร์นดีมากแล้วก็ของทุกๆคนก็ดีมากเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเราสามคนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่ อี พีที่แล้วนี่ต้องให้เขานะเพราะว่าเขาออร่าจับเหมือนองค์ลงแบบว่า
ก็ เอออันนี้พูด
ทุกสวยทุกมุม
พูดตั้งแต่วันแรกที่ on
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่
อ่า
อันนี้เป็น อี พี ใหม่
โอเค
เออ
แล้วของเฟิร์สล่ะคะมีแฟนๆรออยู่หัวไหมหรือว่าไง
ก็มีครับผมบอกว่า
ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะเลยเยอะเลยบอกว่าแบบว่าไม่ชอบอาชีอะไรอย่างนี้แต่แบบว่า
อืม
อืม
ก็ก็เอ็นดูเราจริงๆเราก็ไม่ไม่ใช่คนแบบ
ครับ
อ่า
นั้น ใช่
ฮะ
ประมาณนี้ครับก็แบบว่ามีคนแบบว่าเกลียดเกลียดตัวไอชีมากๆรู้สึกอินเห็นคนแบบว่าอินอินแบบว่าอยากหยุมหัวไอชีแบบว่าเยอะ
ฮะ
อืม
อยู่ครับ
อ่าแล้ววันนี้คาดหวังว่าแฟนๆจะเป็นยังไงคะ
เอออย่าหยุมหัวเลย
หยุมหุหยุมใคร
<laughs> อย่าหยุมอย่าหยุมอาชีเลย
ก็เหมือน วันนี้ก็เหมือนเป็นบทสรุปแล้วเนาะ
ใช
ใช่
ก็แบบของของอาจจะของแบบทุกทั้งทั้งจักรวาลเลยก็ได้
่
อืม
อะไรเงี้ยเพราะนี่มันก็เป็นเป็นตอนสุดท้ายเนาะก็อยากให้ทุกคนจับตาดูดีๆแล้วก็ก็จริงๆอยากเอออยากรู้เหมือนกันว่าอาชีจะแบบเป็นยังไงต่อไปคือ
ใช่ อืม
เออ
เขาบอกแล้วว่าเขาเลือกงานแต่ว่าก็คือ
อ่า ก็ยังทำงานอยู่
พอพอเออ
เพราะงานยังดำเนินต่อไปอยู่
ใช่ก็จะ
ใช่แล้วยัง
ใช่
เป็นยังไงก็ต้องรอดู
ทำงานกับโมดอยู่ตอนนี้
ใช่
อืม
เฟิร์นก็ถูกปัดตกไปแล้ว
เออเฟิร์นโดนรถชนตายมาสั้น
คุณพีสั่งคุณพีสั่ง
ดูไหมเรา เฟิร์นโดนรถชนตายเลย
แล้วป่าพีว่าไงป่าพี
ปัด
วันนี้ป่าพีเริ่มเข้าเข้าร่างยังแบบว่ากลายร่างเป็นแบบ
เขา
ร่างอีกร่างยัง
เป็นเป็นร่างป่าพีแล้วสุดๆ
อ่
สุดๆ
เต็ม
า
อ่า
ตัวแล้ว อี พี นี้
ค่ะ
รับรองว่าถึงพริกถึงขิงครับผม
ครับ
อ่า
ก็ นอกจากไอ้ความรู้สึกที่เราจะได้รับวันนี้เราก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่มาส่งตัวละครกลับเข้าจาก
อืม
กลับเข้าสู่โลกด้วย
อืม
จริง
ใช่โลกที่เขาแต่งมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยากตื่นเต้นครับอยากอยากดูตอนจบแหละ
คิดถึงไหมคิดถึงโมนไหม
อืม
เออ
อยาก
คิดถึง
คาดว่าวันนี้หลังจบนะน่าจะคิดถึงมาก
เจอไหม แล้วตอนนี้อยากเจอไหม
ตาแตกต้องมีน้ำตาแตกต้องมีน้ำตา
ๆอยากเจออยากเจอ
คิดว่าใครๆ
แตก
สุดๆครับ
หลายๆคนในซีรีส์ต้องน้ำตาไหลแน่นอน
อืม
ครับ
อ่า
ครับผม
อืม
อ่าอ่าอ่านอกจากซีรีส์ประสบความสำเร็จแล้วเราก็มี fan meet
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ว้ายจริงด้วย
เออ
เร็ว
ใช่ใช่
เร็วๆนี้ตอน
นี่ไม่ใช่เล่นๆนะ
ครับ
นี้ก็ยังขายบัตรอยู่นะครับใคร
ใช่ครับ
ใช่
ใครยังไม่มีบัตรต้องรีบกดนะครับเพราะว่า
รีบซื้อเลย
รีบซื้อรีบซื้อ
เราพวกเราแก๊งวอลวายตอนนี้กำลังแบบว่าเตรียมโชว์ละ
เตรียมการละ
ใช่
กำลังเตรียม
มีการ
เตรียม
โชว์ละ
ประชุมกันสองครั้งละ
ใช่
ใช่
อ่า
ก็เตรียมโชว์เราก็ได้รู้ mood and tone โชว์แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ใช่แต่
แต่ยัง
แล้วแล้ว
ยังไม่บอก
บอกไม่ได
ใช่แล้วมันจะเป็นโชว์ที่แบบว่าแฟนๆไม่เคยเห็นพวกเราในเวนี้แน่นอน
้ ใช
เป็นกล้าตีลังกาออก
ครับ
จริงครับ
มา
ไม่ครับเหาะเหาะ
อาจจะเป็น
อัด <laughs> เลยเอ
เหาะเลยเราเหาะเราใช้เหาะเลย
โหนสลิงอะไรอย่างเงี้ย
อ
ไม่โหนเราเหาะจริง
อ๋อจริงด้วย
เหาะจริง
อ๋อจริงเลย
อยู่ไหนอะ
ๆอยู่ตึกนู่นใบหยกเหาะลงมา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อาจจะเห็นเล่นลิเกสดๆบนเวที
อ่ะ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 ไม่แน้
อ่ะอ่ะไม่ได
ก็ไม่แน่
่ ใช่ครับ
อ่ะ
ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นฝากแฟนๆเนาะทั้งซีรีส์แล้วก็แฟนมีตที่เมื่อไหร่อย่างไรซื้อบัตรได้ทางไหนที่ยังจับจองกันได้อยู่
ค่ะ
ครับผม
เอาซีรีส์
ครับผม
<laughs> อ่ะ
ก็
ใครฝากพี่เฟิร์ส
สาสามารถดูอ่า War of Y ได้ทางแอปอ่าแอปพลิเคชัน
F A C
เอ เอ เอส Play
เอ เอ เอส Play นะครับทุกวันอังคารเวลาสามทุ่มกับห้าทุ่มนะครับสามทุ่มเป็นรอบ
เด็กเดอร์คัท
Director Cut แล้วก็ห้าทุ่มเป็นรอบปกตินะครับดู
ใช่
ค่ะ
ฟรีทุกเครือข่ายเลยครับ
ครับ ใช่
อ่าแล้วก็สำหรับแฟนมีตก็ขายบัตรที่ไลน์
อ่า
แอด Copy A
ใช่ครับติดต่อได้ครับ
นะคะ
ทาง
ติดต่อได้เลยพบความสนุก
บัตร บัตรยังมีเนาะบัตรยังมีให้จับจองกันได้ครับ
ยังยังมีอยู่แต่ก็
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อะไรนะคอนเดอะคอนเสิร์ต
รีบหน่อย ใช่ใช
เดอะคอนเสิร์ตใช่ครับ
ครับเข้าไป่กดได้ครับ
มีทั้งมีทั้งไลฟ์เนาะแล้วก็มีทั้งมามาเจออย่าง
วันที่สิบ
สิบสี่
อ่าสิบสี่มก
ใช่
ใช่
ราใช่ครับ
งานวันที่สิบสี่แต่แต่
อย่างใกล้ชิด
อยาก
บัตรยังขาย
นะ
ใกล้ชิด
อยู่ใช่
จะบอกว่ามันใกล้ชิดทุกที่นั่งเนาะเพราะว่าเวทีเราค่อนข้างแบบ
อืม มาก
ใกล้
ว่าจำกัด
ๆคือเอางี้
มาก
sequence งานเราแล้วก็โชว์ต่างๆมันทำให้ใกล้ชิด
ใช่มันได้เดินทั่วถึง
เอ้ย ใช่เพราะเราแบบ
อ่า
ๆอืม
อ่าบอกแค่นี้แล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วนักแสดงอ่ะ
เดี๋ยวจะโดนหยุมหัวแล้วเนี่ย
นักแสดงเยอะมาก
ใช่สิบหกคนแล้วก็
เยอะเยอะจริงใช่ครับ
ใช่
เราเตรียมโชว์กันแบบยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ
อืม
อืม
แล้วก็ครบรสครบชาติ
ทุกคนได้แบบว่าร่วมสนุกกับพวกเราแน่นอน
ครับ
ใช่
ครับ
แฟนๆที่มาดูครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
มาคลายเครียดกันปล่อยใจ
ใช่มาจอยมาจอย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ